สวัสดีต่อไปนี้คือ คนเกิดวันพฤหัสโชคช่วยดวงปังบุญเก่าที่สะสมมาเริ่มส่งผลแล้วในเดือนสิงหาคมนี้ ก่อนไปรับชมและรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนเกิดวันพฤหัสถือเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากที่เคยติดขัดถูกเบียดเบียนเจออุปสรรคมากมาย ตอนนี้เหมือนมีพลังบางอย่างเบื้องบน เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เริ่มเปิดทางให้แล้วหลายคนจะรู้สึกได้เลยว่ามีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังช่วยเหลืออยู่เงียบๆบุญเก่าที่คุณเคยสะสมไว้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น การทำทานการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล หรือแม้แต่การดูแลพ่อแม่อย่างสุดหัวใจ ตอนนี้เริ่มเห็นผลอย่างชัดเจน เหมือนประตูแห่งโชคลาภถูกเปิดออก ทำให้ดวงของคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้ เริ่มมีแววว่าจะได้รับข่าวดีแบบฟ้าประทานในด้านโชคลาภ ดวงการเสี่ยงโชคโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ได้ลาภลอยแบบไม่คาดฝัน อาจจะเป็นการถูกรางวัลได้ของขวัญจากคนไกล หรือมีคนเอาเงินเอาทองมาให้โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอ คนที่ค้าขายก็จะเริ่มมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแบบปังๆ ไม่ทันตั้งตัวเงินหมุนคล่องขึ้นมีโอกาสที่เงินก้อนใหญ่จะไหลเข้ามาในช่วงปลายเดือนนี้ ในด้านการงานคนที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจจะมีข่าวดีจากผู้ใหญ่เจ้านายเห็นความสามารถและพร้อมจะสนับสนุนส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายปรับตำแหน่งหรือได้รับหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายแต่รายได้สูงขึ้น ส่วนคนที่ยังไม่มีงานก็มีเกณฑ์ว่าจะได้งานที่ดีจากคำแนะนำของคนใกล้ตัว หรือจากสิ่งที่เคยทุ่มเทไว้นานแล้ว ด้านการเงิน ถือว่าเริ่มมีสัญญาณดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน จะมีรายได้เข้าหลายทางบางคน อาจได้เงินเก่าคืนได้ค่าตอบแทน หรือแม้แต่ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาอยู่ สุขภาพ ต้องระวังเรื่องระบบย่อยอาหารพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดสะสมแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานยา หรือดูแลผู้ป่วยไร้ญาติจะช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรคลายความอาฆาต ดึงพลังด้านบวกเข้ามาในตัวเราได้มากขึ้น ความรักสำหรับคนมีคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านบททดสอบความอดทนมาหลายครั้ง หลายคนจะได้ตัดสินใจสร้างอนาคตร่วมกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่เคยทำบุญร่วมกันมาในอดีตชาติ จะมาในรูปแบบของมิตรภาพก่อน แล้วค่อยพัฒนาเป็นความรักที่มั่นคงในระยะยาว หากใครรู้สึกว่าชีวิตยังไม่เปลี่ยน ยังไม่มีโชคให้ลองใช้เคล็ดลับเสริมดวงต่อไปนี้ ให้ทำบุญถวายผ้าไตร หรือถวายพระพุทธรูปกับวัดที่ยังขาดแคลน และอธิษฐานขอให้ผลบุญนี้หนุนนำให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีๆ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอโหสิกรรม เปิดทางให้ชีวิตรุ่งเรือง อย่าลืมสวดบท ชินบัญชร และบทพาหุงมหากาทุกวันก่อนนอน หรือก่อนออกจากบ้าน เพื่อเสริมพลังบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาคุ้มครองในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ดาวแห่งบุญดาวแห่งโชคลาภกำลังโคจร เข้าสู่ราศีที่ส่งผลกับคนเกิดวันพฤหัส หากคุณไม่ท้อยังคงตั้งใจทำความดีสร้างบุญ ไม่คิดร้ายกับใครชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณอาจไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ขอบารมีหลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจ พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรัก ได้โปรดเปิดทางให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคลาภก้อนโตเงินไหลมาเทมาผู้ใหญ่เมตตาสุขภาพ แข็งแรงความรักราบรื่นครอบครัวอบอุ่น และขอให้พรที่คุณอธิษฐานไว้จงสำเร็จโดยเร็ววันขอให้โชคดี รวยรวยปังปัง รับเดือนสิงหาคมกันทุกคนนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงรับโชคให้ชีวิตเปลี่ยนพลังงานดีเงินทองไหลมาสำหรับคนที่อยากเสริมดวงเสริมพลังชีวิตในเดือนนี้ โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าแม้มีบุญเก่า แต่โชคยังไม่เปิดขอแนะนำห้าเคล็ดลับง่ายๆ ที่สามารถทำได้เลย เพื่อดึงดูดพลังแห่งโชคลาภ ความสำเร็จและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนึ่ง ไหว้ขอพรจากพระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี หรือหลวงพ่อทันใจ ให้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธา บูชาด้วยดอกไม้หอม เช่น ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ หรือดอกดาวเรือง จุดธูปเก้าดอก พร้อมกล่าวคำขอพร ขอให้เทวดาเปิดทางให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาโดยเร็วสอง ทำบุญเสริมดวงด้วย การปล่อยปลา หรือถวายสังฆทานยา การปล่อยปลาคู่หรือปลาหนีภัย เช่น ปลาหมอปลาดุก ปลาช่อนช่วยให้ชีวิตหลุดพ้นจากเคราะห์กรรม ถวายสังฆทานยาเสริมสุขภาพ ช่วยเจ้ากรรมนายเวรด้านสุขภาพ ให้อโหสิกรรม เปิดทางให้ดวงพุ่งขึ้น สาม สวดบท คาถามหาลาภ และคาถาเงินล้าน เป็นประจำควรสวดทุกวันก่อนนอน หรือก่อนออกจากบ้านสามจบขึ้นไป เพื่อเปิดประตูโชคลาภเสริมบุญ ให้ส่งผลเร็ว และตั้งจิตระลึกถึงบุญเก่าที่เคยทำไว้ ขอให้ส่งผลในชาตินี้นะ เวลานี้ให้สำเร็จผลโดยเร็วพลันสี่ ตั้งจิตกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรและเทพเทวดาที่ปกปักรักษา เราหลังทำบุญให้ตั้งน้ำหนึ่งแก้วพนม มือกล่าวคำกรวดน้ำแล้วเทน้ำลงดิน ขอให้ผลบุญนี้ส่งถึงทุกดวงจิต พร้อมขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอโหสิกรรม เปิดทางให้เรารับโชครับลาภแบบไม่ติดขัดห้า พกเครื่องรางเรียกโชคติดตัว เช่น เหรียญหลวงพ่อรวย เหรียญพระปิดตา รูปพระพิฆเนศ หรือยัน เรียกทรัพย์พร้อมท่องคาถาเงินล้านทุกเช้า เพื่อเปิดกระแสทรัพย์ให้เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เคล็ดลับเพิ่มเติม ให้หมั่นพูดแต่สิ่งดีๆ คิดดี ทำดีอวยพรให้คนอื่นเสมอ เพราะพลังบวกที่เราส่งออกไปจะสะท้อนกลับมาหาเราเร็วกว่าที่คิด หากเจอเงินตกพื้นหรือมีคนให้เงินโดยไม่คาดฝันอย่าลืม ขอบคุณเทวดา และนำเงินส่วนนั้นไปทำบุญต่อเพื่อให้โชคงอกเงยไม่รู้จบ ขอให้ทุกคนที่ได้เห็นและทำตามนี้ โชคดีรับทรัพย์ใหญ่ถูกหวยรวยแบบไม่ทัน ตั้งตัวฟ้าประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา เทวดาเบื้องบนเปิดทางให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง นับจากนี้ไปแล้วพบกับใหม่นะคะ